สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาทำกับข้าวให้ดูนะคะ วันนี้มาทำกุ้งหัวโต กุ้งหัวโตจ้า Hello 大家好，今日嚟整嘅椒鹽蝦，大頭蝦啊，椒鹽。有蝦啦，洗乾淨佢啊，開咗背脊噶啦。อันนี้เราล้างน้ำสะอาดแล้วก็ตัดไอ้ตรงหนวดออก ตัดไอ้ตรงปาก ไอ้ตรงไอ้ที่มันแหลมๆออกนะคะ เลยทีนี้เราก็จะมาบั้ง เอากรรไกรตัดด้านหลัง สำหรับหลังมันนะคะ หลังกุ้งนะคะ 咁啊，開咗用鉸剪啊剪走嗰啲鬚啦，同埋呢個剪咗個背脊啊。โอเค เราจะใช้ผงอันนี้นะ ผงอันนี้มีรสเค็มรสเผ็ดนะคะ ผงก็จะมีเกลือ มีรสเผ็ด แล้วก็จะมีเกลือ มีพริกไทย มีเผ็ด มีเครื่อง มีผงขิงนะในนี้นะคะ นี่ก็椒鹽嘅嚇。โอเค 你整啦。อันนี้ก็จะเป็นพริกกับกระเทียมนะคะ โอเค เรามาทำกันเลย พริกก็จะใส่พริกหวานก็ได้ พริกเผ็ดก็ได้ จะใส่ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด ใครชอบไม่เผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ โอเค เรามาทำกันเลยจ้า วันนี้นำเสนอกับข้าวสองอย่าง นำเสนอกับข้าวสองอย่างนะคะ วันนี้นะคะ นำเสนอกับข้าวสองอย่างจ้า แล้วก็จะมีผัดผักนะคะ โอเค ใส่น้ำมันไป น้ำมันพอประมาณนะคะ น้ำมันพอประมาณ น้ำมันประมาณนี้เลย โอเค จากนั้นก็ใส่กุ้งลงไป ใส่กุ้งลงไป เอากระดาษซับหน่อย เราใช้กระดาษซับหน่อยนะคะ กุ้งนะคะ เดี๋ยวจะกระเด็นจ้ะ 用嗰啲紙索一索佢先，如果唔係佢彈㗎啦。โอเค ประมาณนี้ ใส่กุ้งลงไป โอเค 放啲蝦落去，煎一煎佢。ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำมันนิดเดียว ใส่น้ำมันไม่เยอะ น้ำมันไม่เยอะ ผัดเลยนะคะ 兜一兜啊佢，ผัดเลยพลิกอีกด้านหนึ่ง反轉另外嗰邊，反轉好快好快熟嘅，ก็จะสุกเร็วนะคะ กุ้งนะคะทำไม่ต้องนานนะคะทำไม่นานจากแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไป โอเค放啲蒜蓉同埋辣椒落去。中意食辣就辣就放辣，就唔食辣就唔好放辣椒啊。โอเค炒香佢，ผัดให้หอมเลยนะคะ ใส่พริกไทยหน่อยนึง ในซองนี้ก็มีพริกไทยแล้วแต่พริกไทยยังไม่ถึงนะคะ มันจะมีความเค็ม ใส่พริกไทยไปหน่อย放少少呢個胡椒粉落去，因為個椒鹽咧鹹得滯啊。兜一兜啊佢。我會放少少糖，ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลไปนิดนึง放少少糖落去。โอเค少少麻油，ใส่น้ำมันงาไปนิดนึง少少麻油ใส่ผงอันนี้เข้าไปนะคะ放嗰啲椒鹽粉落去，落少少唔落咁多啊，好鹹㗎嚇，ไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเค็มมากเลยนะคะผัดเลยผัดเลยจากนั้นเราจะมาใส่ซีอิ๊วนิดนึงชิมดูก่อนใส่ซีอิ๊วไปนิดนึง放少少豉油落去。โอเครอพักหนึ่งก่อน รอสักพักหนึ่งรอสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ใส่เหล้าจีนไปนิดนึง 放少少啊，燒啲啲酒落去，ใส่เหล้าจีนไปนิดนึง โอเค อร่อย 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 มันๆ เค็มๆ มันๆ นะคะ เค็มๆ มันๆ ผงอันเนี้ย ผงอันเนี้ยมันจะมีรสเค็มนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียว เอาความหอมเฉยๆ โอ้ ทิ้งไว้สัก 2 นาทีก่อนนะคะ สัก 2 นาที 等多2分鐘，等多2分鐘就上碟啦。啊，OK。โอเค ใช้ได้แล้ว 上碟。ใส่จานได้เลยจ้า โอเค ง่ายๆ นะคะ เสร็จแล้วจ้า ง่ายๆ เลยนะคะ ดีจ้า ภาษากวางตุ้งเรียกว่า 椒鹽蝦。搞掂啦，多謝各位收睇。